สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับนุชพบกับช่องนุชสาวลาวไกลบ้านนะทุกคน มื้อนี้นุชสิมีข่าวมาบอกมาแจ้งสู่อ้ายๆเอื้อยน้องพี่ๆทุกคนเนาะมาฟังนำกันเนาะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการเมือบ้านนี่แหละทุกคนเนาะ เผื่อหลายๆคนหมู่คู่ลุงป้าน้าอาที่อยากเมือบ้านเมือประเทศลาวแบบนี้เนาะ หรือว่าอ้ายๆเอื้อยๆที่อยากไปเที่ยวลาวเนาะ พี่ๆคนไทย เอฟ ซี อยากไปเที่ยวลาวเนาะ เอ่อการกลับบ้านช่วงนี้ก็ยังกลับได้ปกติเด้อทุกคนเนาะ ก็แบบสำหรับคนลาวเนาะสำหรับคนลาวตอนนี้กลับบ้านได้ แต่ว่าสิมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้ว หลังจากที่ที่ผ่านมานี่คือแบบการกักตัวนี่มันสิกักได้สองแบบเนาะเมือเมือเมือบ้านนะ แต่ว่ามันก็เมือได้ตลอดนั่นแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าปรับเปลี่ยนอีหยังใหม่ อันนี้ถ้าเกิดว่าเว้าอย่างผิดพลาดประการใดออกไปก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเนาะ คือนุชก็ได้ได้รับข่าวมาเนาะว่าการเมือลาว คนลาวสิเมือลาวตอนนี้บ่ฮู้ว่าเป็นเฉพาะแรงงานหรือว่าเป็นคนท่องเที่ยวอีหยังเป็นคือกันหรือบ่เนาะ แต่ว่าอันนี้ได้รับข่าวมาคือแรงงานแรงงานลาวเนาะที่เมือลาว ตอนนี้เขาเจ้ากักตัวเจ็ดมื้อแล้วเนาะ ตอนหมู่นุชเมื่อเดือนที่แล้วกักสิบสี่มื้อ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดมื้อแล้วเด้อ เปลี่ยนเป็นเจ็ดมื้อแล้ว แล้วก็มันสิมีค่าใช้จ่ายเด้อทุกคนตอนนี้ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้ว มีกฎออกมาใหม่เนาะบ่ฮู้ว่าเห็นเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ประกาศเนาะ แต่ว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเขาเจ้าสิเก็บเงินในการกักตัวคนละล้านสาวเนาะทุกคน ล้านสาวก็ประมาณ สามพัน บาทนี่บ่ทุกเอ้ยนั่นแหละทุกคนนะประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะในการกักตัวเขาเจ้าสิเก็บเงินประมาณล้านสาว อันนี้ตามที่นุชอันเห็นข้อมูลมาเนาะ บางคนก็ว่าว่าเก็บแล้ว บางคนก็ว่าว่ายังบ่ได้เก็บ แต่ที่แน่ๆคือน่าสิเก็บแล้วเนาะ เพราะว่าคนที่ลาวอันลาวกักตัวนะ คนนั้นน่ะลาวออกแล้ว แล้วว่าตอนลาวออกเขายังบ่ได้เก็บเนาะ ที่นุชเว้าถึงนี่คือนุชก็บ่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเด้อทุกคนเนาะ นุชก็เห็นข่าวมานุชก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆหลายๆคน เพื่อคนที่บ่ฮู้และก็อยากฮู้เนาะ ก็ฝากถึงฝากบอกนำได้เด้อ แล้วว่าว่าเขาเจ้ามาประกาศแล้วว่าสิต้องเก็บเงินเนาะ นุชก็เห็นอยู่เนาะวิดีโอ เขาเจ้าประกาศว่าสิมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นคนที่มากักตัวอันอยู่ศูนย์อยู่สะหวันนะเขตนี้ แต่ว่าแขวงอื่นนุชก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเป็นคือกันหรือบ่ แต่ว่าอันของนุชนี่คืออยู่แขวงสะหวันนะเขตเขาเจ้าว่าสิมีการเก็บเงินกักตัวต่อไปนี้สิมีการเก็บเงินล้านสาวพันกีบเนาะประมาณ สามพัน ปลายเนาะ แต่สำหรับผู้ใดอยากไปกักอยู่โรงแรมก็สามารถจองโรงแรมได้เนาะ ก็คือปั๊มตาปั๊มออกไปแล้วก็ ปั๊มตาปั๊มออกไปแล้วก็สิมีรถโรงแรมมารับเนาะก็คือต้องติดต่อไว้ก่อนเนาะเพื่อสิสะดวกในการที่ไปข้ามไปฝั่งพุ่นแล้วก็มีรถมารับเลยไปกักตัวเนาะก็สะดวกดีก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเนาะส่วนในการเดินทางก็เหมือนเดิมคือเก่าเด้อทุกคนเนาะคนบ่มีบัตรก็เมือได้ไปเฮ็ดบัตรเหลืองอยู่สถานทูตได้เลยเนาะก็เมือได้คือกันบ่มีบัตรหรือว่าบัตรหมดหรือว่าอิหยังต่างๆ สามารถเมือได้คือกันเนาะถ้าผู้ใดมีบัตรแรงงานก็อ่าเขาเจ้าก็สิถามว่าซื้อสิทธิ์ไว้บ่แบบสิทธิ์ เอ็ม โอ ยู เฮายังบ่หมดหั้นนะก็สามารถซื้อได้ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าผู้ใดเป็นแค่พาสปอร์ตธรรมดาหรือว่าบ่มีอิหยังก็สามารถเมือได้เนาะสะหวันนะเขตตอนนี้ยังเขาเจ้ายังเปิดตลอด เปิดให้แค่เข้าลาวเด้อสำหรับมาไทยนี่เขาเจ้ายังบ่ได้เปิดเนาะถ้าผู้ใดสิมาไทยก็ต้องไปหนองคายเนาะทุกคน แล้วทางด้านประชาชนก็ว่าว่ามันแพงเกินไป คือเป็นหยังต้องเก็บอีหยังแบบนี้เนาะ อันนี้นุชก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังคือมีกฎหมายแบบนี้ออกมาเนาะ แต่เขาเจ้ายังบ่ได้ประกาศเป็นทางการเด้อทุกคนเนาะ แต่ก็น่าสิไวๆนี่แหละ เพราะว่าหลายๆคน นุชก็ไปฟังเขาเจ้ามาอีกทีเนาะบ่ฮู้ว่าจริงหรือบ่จริง แต่เขาเจ้าเว้ามาแล้วก็น่าสิจริงเนาะ เขาเจ้าว่าว่าเสียแล้วล้านสาวพันกีบ คนที่ออกก่อนหั้นบ่ได้เสียเนาะ อืม สรุปก็คือผู้ใดสิเมือบ้านช่วงนี้ก็คือ น่าสิต้องเตรียมเงินไว้ก่อนเนาะ เตรียมเงินไว้สำรองทั้งค่ากินค่าอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่ในนั้นเขาเจ้าก็เลี้ยงข้าวเด้อทุกคนเนาะ แต่ว่าที่รับที่นอนหมอนมุ้งให้เอามือเองเด้อ อย่างเช่นเต็นท์นี่ก็คือต้องซื้อ เอ่อ ของสำคัญที่สุดก็คือเต็นท์นี่แหละเนาะ ต้องซื้อมือ หม้อหุงข้าวหุงน้ำเอามือก็ได้ มาม่าก็เตรียมมือก็ได้เนาะ ได้กินแน่นอน <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงข้าวสามมื้อเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เลี้ยงข้าวสามมื้อแล้วก่อนออกเขาเจ้าก็กวดโควิดอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าบ่มีผลอีหยังก็สามารถกลับบ้านได้เนาะ สามารถเมือได้ รู้สึกว่ามันสิเริ่มลดลงลดลงลดลงเนาะ แต่สำหรับคนไทยที่ไปเที่ยวก็ต้องไปในกรุ๊ปทัวร์เด้อ ไปในกรุ๊ปทัวร์แล้วก็ไปกักตัวสองมื้อก็คือสี่สิบแปดชั่วโมงเท่านั้นเนาะ กักตัวสองมื้อแล้วก็สามารถไปเที่ยวได้เนาะ ไปเที่ยวก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นเนาะ ไปนอกสถานที่หรือว่าไปในสิ่งที่ในบ่อนที่เราอยากไปเองนี่ อยากไปบ่อนนี้ขี่รถปื๊ดเช่ารถปื๊ดไปแบบนี้ไปบ่ได้เนาะ ต้องอยู่ในกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นเนาะ บ่คือไทยเนาะ ยังสิแตกต่างจากไทยอยู่ ไทยตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วก็คือกักตัวเจ็ดมื้อเนาะ ถ้าเข้ามาทางอัน เข้ามาทางอันรถบัสหรือว่าเข้ามาทางอันทางน้ำเนาะทางเรือเนาะทางสะพานที่อันกักตัวเจ็ดมื้อสิมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างว่าสูงเลยทีเดียวเนาะสำหรับตัวนุชเองนุชคิดว่าสูงเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานวันละร้อยนะ <laughs> เฮ็ดงานวันละร้อยนะถ้าเกิดว่าถ้าเข้ามาแล้วต้องมีเงินขนาดนั้นนุชว่ามนุษย์บ่สามารถมาได้เนาะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คือสิยากอยู่คือกันเนาะสำหรับการมาแต่ก่อนมันแค่อันมีเงินสี่ห้าพันก็ข้ามมาได้มีแค่ค่ารถก็ข้ามมาได้เนาะค่าด่านก็บ่เท่าใดเองแต่สำหรับต่อจากนี้ก็คือตั้งแต่โควิดมานี่คือผู้ใดที่มาฝั่งไทยต้องเตรียมเงิน สามหมื่น บาทอย่างต่ำอันนี้นุชเว้าเลยว่า สามหมื่น บาทนี่คืออย่างต่ำค่าเดินเรื่องเอกสารไปขอวีซ่าอยู่เวียงอีกแล้วก็มาเอ่อเช่าโรงแรมเนาะเช่าโรงแรมอยู่ฝั่งไทยเพื่อการกักตัวอีกอันนี้ก็ถือว่าแพงอยู่คือกันเนาะบ่เกี่ยวบ่รวมอ่าแบบถ้าเกิดว่ามาเที่ยวก็บ่รวมแบบเฮาสิไปบ่อนนู่นบ่อนนี้อีกเนาะสมมุติว่ามาเฮ็ดงานก็ต้องติดต่อกับนายจ้างให้นายจ้างรับรองอันนี้นุชก็ยังบ่มีข้อมูลเนาะถ้ามีข้อมูลสิมาเล่าสู่ฟังเนาะสำหรับผู้ใดที่เป็นแรงงานและอยากเข้ามาเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็คือถ้ามาทางเรือมาทางสะพานก็คือกักตัวเจ็ดมื้อมีเงิน สามหมื่น บาทถ้าสิมาไทยเนาะอย่างต่ำคือ สามหมื่น บาทไปขอวีซ่าเวียงจันทน์สามเดือนเนาะมาเฮาสิมาดุ่มๆคือแต่ก่อนมาปั๊มตายอยู่ด้านบ่ได้เนาะ <laughs> ก็เจ้าบ่ให้มาแล้วสำหรับคนที่มาทางเครื่องบินเนาะมาทางเครื่องบินก็น่าสิบ่มีปัญหาหยังน่าสิมาแล้วก็เที่ยวได้เลยเนาะบ่ได้กักตัวหยังเขาเจ้าน่าสิกวดโควิดเล็กน้อยเนาะเพราะว่าอยู่ไทยตอนนี้เขาเจ้าก็บ่ได้กักตัวแล้วเนาะนุชก็เห็นช่องพี่ๆหลายคนที่เขาเจ้ามาจากต่างประเทศเนาะก็บ่ได้กักตัวก็แค่กวดโควิดแค่นั้นแล้วก็ไปได้เลยเนาะแต่สำหรับลาวนี่ยังบ่ได้เนาะขนาดคนลาวเองก็ต้องกักตัวเจ็ดมื้อเนาะแล้วต่อไปนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอืมถามว่าแพงบ่ค่าใช้จ่ายที่เขาเจ้าถ้าสมมุติเขาเจ้าประกาศออกมาว่าเก็บจริงๆสำหรับนุชแพงบ่มันบ่เกี่ยวกับว่าแพงบ่แพงเลยเนาะนุชก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเก็บเพราะหยังเนาะแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยบ่รู้เขาเจ้าเก็บหรือบ่เนาะถ้าฝั่งไทยนะนุชก็บ่ได้เบิ่งข่าว <laughs> สิประกาศออกมาเมื่อใดเนาะทุกคนว่าอันเก็บเงินคนที่เป็นแรงงานหรือว่านุชบ่รู้ว่าเขาเจ้าเก็บจากแรงงานหรือบ่สำหรับคนบ่แม่นแรงงานเก็บหรือบ่เนาะแต่ว่าแรงงานนี่เก็บชัวร์ๆเลยเนาะก็คือกักอยู่ศูนย์เด้อทุกคนเนาะเขาเจ้าก็สิเตรียมศูนย์ไว้ ให้คนที่กลับจากไทยไปกักตัวอย่างเช่นแรงงานแบบไทยนู้นแบบนี้นะก็สิเป็น ลานโล่งๆคือคล้ายๆแบบอัน หมู่นุชว่าว่ามันเป็นโรงงานตัดหยิบเก่าเนาะสิมีพัดลมอยู่เพดานมีเป็นลานโล่งๆเขาเจ้าก็บ่ได้มีหยังให้ที่นอนหมอนมุ้งเขาก็เตรียมมือเองแค่เลี้ยงข้าวเท่านั้นเองเนาะ ซื้อหลักๆเลยคือซื้อเต็นท์เด้อทุกคน พัดลม หมอนผ้าห่มให้เตรียมมือให้พร้อมเด้ออย่างเช่นยานี่ก็สำคัญคือกันเนาะผู้ใดมียาก็สามารถ ดีเลยนุชว่าหันพกเมือนำเนาะ พกเมือนำเลยอย่างเช่นยาพาราอย่างเช่นอันยาแก้ปวดหัวปวดท้องแบบนี้นะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะมันอยู่รวมกันและอีกอย่างห้องน้ำมันก็เป็นห้องน้ำรวมนะมันบ่สะดวก บ่สะดวกแบบ หลายๆอย่างต้องเตรียมพร้อมเนาะมันก็คือสิกังวลเนาะว่าบ่มีบัตรเมื่อได้บ่ บัตรขาดบัตรจังซั่นบัตรจังซี่บัตรหายบัตรหล่น บัตรหมดหมดเล่มอย่างแบบนี้เนาะสามารถเมื่อได้เด้อเมื่อได้ เมื่อได้ปกติเลยเพียงแต่ว่าต่อจากนี้เขาเจ้าสิมีการเก็บเงินคนที่มาจากไทยในการกักตัวประมาณล้านปลายเนาะ ก็รอเขาเจ้าประกาศออกมาอีกเทื่อหนึ่ง ว่าจริงแท้หรือบ่เนาะในแรงงานที่เมื่อ กักตัวเนาะ อ้าวคลิปนี้นุชก็สิมาเล่าสู่ฟังเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวนุชก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชอีกเด้อ ถ้ามีเรื่องอีหยังแบบ ที่นุชฮู้มาอีกนุชก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชได้เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดีสวัสดีค่ะ